ค่ะ สวัสดีทุกๆคนเนาะค่ะเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gibsy นางสาวส่าสะใภ้เยอรมันเด้อพี่น้องเด้อนะคะ มื้อนี้สาวส่าสิมาอวดพี่อวดน้องเบี้ยผักพี่น้อง ซุมเจ้า สาวส่าเพาะเบี้ยผักแล้วเด้อค่ะนะคะ เพาะเบี้ยผักไว้ขอบหน้าต่างนี่ล่ะ สิมาให้พี่น้องเบิ่งนำกันซั้นเด้ มาเวียนครบ มาครบปีอีกแล้วค่ะ ได้มาเพาะเบี้ยผักแล้วก็สิได้ลงไปปลูกผักนำกันอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะนะคะ อ้าว ไปเบิ่งเบี้ยผักนำกันเลยค่ะนะคะ ซุมเบี้ยผักซุมเจ้าเพาะไปพี่น้อง
คนอยู่ต่างแดนนะคะ
นะคะ คันอยู่เมืองไทยก็บ่ยากเนาะค่ะ <laughs> แต่ว่าคนอยู่ต่างประเทศ อยู่โซนยุโรปอเมริกาจั่งซี้ค่ะ เพิ่นก็ได้เพาะใส่ขอบหน้าต่างไว้ก่อนเนาะค่ะเนาะ ค่ะ เอาจั่งใด บ่เว้าหลายยายห่างค่ะ ไปเบิ่งนำกันเนาะค่ะเนาะ ว่าเบี้ยผักสาวส่านี่มันเป็นจั่งใดนะคะ เบิ่งกันเลยค่ะ ค่ะพี่น้องนะคะ อันนี้เป็นหน้าต่างที่หนึ่งของเฮาเนาะค่ะเนาะ หน้าต่างที่หนึ่งนี่ก็สิมีต้นมะขามค่ะพี่น้องคะ ต้นมะขามปลูกไว้ตั้งแต่ปีใดล่ะ ปีกายปีก่อนที่บอกพี่น้องที่สาวส่าเฮ็ดคลิปไว้นะคะ นี่ล่ะมันก็ใหญ่ขึ้นมาปานพี้แล้วล่ะค่ะนะคะ เดี๋ยวมาเบิ่งนำกันค่ะ นี่ก็เป็นเบี้ยบักพริกค่ะพี่น้องคะ โอ้ย ตายกะหดกะกุดไปนำซุมื้อค่ะ มันก็ยังหนาว หิมะก็ยังตกอยู่ค่ะ ช่วงนี้ก็ได้นะคะ ส่วนอันนี้เป็นผักกระถินรินรั้วค่ะนะคะ ผักกระถินขอบหน้าต่างเนาะค่ะเนาะ ส่วนอันนี้เป็นผักแพว สาวส่าเห็นต้นเขียวมันอยู่ แต่ว่าจักสิรอดหรือบ่รอดจั่งใด ถ้ามาลุ้นนำกันเด้อค่ะ ผักแพวสาวส่า ส่วนอันนี้บ่เกี่ยว บ่แม่นผัก อันนี้เป็นกล้วยไม้ อันนั้นเป็นใบขี้หูดค่ะนะคะ ต้นมะกรูดนะคะ ดีดีอยู่พี่น้อง นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งหน้าต่างที่สองนำกันเลยจ้า พี่น้อง หน้าต่างที่สองบัดที่เนี่ยค่ะนะคะ ส่วนต้นใหญ่ๆนี่เป็นต้นไสยาเด้อพี่น้อง ต้นผงชูรสว่าซั่นบ่นะคะ สาวส่าไปเมืองไทย ก็ไปได้มาสี่ห้ากิ่งพู้นละ ติดอยู่กิ่งเดียวค่ะพี่น้อง งามเป็นพุ่ม งามบ่พี่น้อง นะคะ ส่วนซุมนี้เป็นเบี้ยบักพริกคือกันค่ะนะคะ เบี้ยบักพริก อันนี้สิเป็นบักพริกกะเหรี่ยงขาว อันนี้ก็กะเหรี่ยงขาวยาว กะเหรี่ยงขาวสั้น ส่วนอันนี้สิเป็นจินดาบ่ ซุมนี้ก็เป็นจินดาค่ะ ปลูกแซมๆกันไว้ค่ะ บ่มีหม่อง นะคะ <laughs> อันนี้หน้าต่างที่สองเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งหน้าต่างที่สามนำกันเลยค่ะ หน้าต่างที่สามเฮาเนาะค่ะ อันนี้ต้นดอกไม้เด้อค่ะ ต้นดอกไม้ ต้นบ่มีดอกหรอก ต้นใบไม้ค่ะ อันนี้ก็สิเป็นต้นใบมะกรูดของเฮาเนาะค่ะเนาะ ได้ส่ำนี่ล่ะค่ะพี่น้อง ต้นมะกรูด เบิ่ง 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 <laughs> บ่เป็นตายังให้นะคะ อันนี้ก็กระถินรินรั้วที่มันสาวซาเพาะปลูกปีกายนี่เนาะค่ะเนาะ แล้วก็มันก็ม้มหนาวค่ะ อันนี้ม้มหนาวแล้วเด้เนี่ย นะคะ หน้าต่างที่ 3 แล้วบ่พี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งหน้าต่างที่ 4 5 และ 6 และ 7 นำกันค่ะ พี่น้อง อันนี้เป็นหน้าต่างที่ 4 แล้วบ่เนาะ หน้าต่างที่ 4 ก็เป็นกระถินรินรั้วคือเก่าค่ะ พี่น้องคะ นะคะ กระถินรอดหนาว ส่วนอันนี้ค่ะ เป็นต้นมะระนะคะ อันนี้เป็นต้นมะระเนาะค่ะเนาะ ต้นมะระสาวซาเพาะแล้ว เพาะ 10 ต้นขึ้น 10 ต้นเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าต้นนี้คือ มันหยังซะมาเตี้ยกว่าหมู่แท้นะคะ อันสาวซาเตรียมดินไว้ว่าสิย้ายต้นบักพริก แต่ว่าบ่ได้ย้ายนะคะ หน้าต่างที่เท่าไหร่แล้วพี่น้อง 4 แล้วบ่ 4 แล้วไป 5 เนาะพี่น้องเนาะ ไปดู 5 ชูบค่ะ หน้าต่างที่ 5 เอาแปลงอันนี้ ต่างที่ 5 ก็เป็นต้นกระถินคือเก่าค่ะ กระถินขอบหน้าต่าง ส่วนอันนี้ก็สิเป็นข่าบ่ค่ะพี่น้องค่ะ ข่า อันนี้บ่แม่นเบี้ยนะคะ อันนี้สิเป็นต้นที่สาวซาเก็บไว้ปีกายนี่เนาะพี่น้องเนาะ อันนั้นก็หัวสิงไคค่ะ ต้นตะไคร้นะคะ พี่น้องพอมาฮอดต้นตะไคร้แล้วก็อย่าลืมกดซับตะไคร้ ซับตะไคร้ไว้ให้สาวซาแหน่เด้อพี่น้องเด้อ ไปติดตามกันค่ะพี่น้องค่ะนะคะ เนี่ย นี่ซุมนี้มันม้มหนาวค่ะ ม้ม รอดค่ะ รอด แล้วก็ไปหน้าต่าง หน้าต่างใดเพิ่นเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าแล้วหก ไป 6 และ 7 ค่ะพี่น้องคะ ไปเบิ่งนำกันค่ะ พี่น้อง พี่น้อง ซุมเจ้า ยังอยู่นำข่อยอยู่บ่นะคะ มาเบิ่งหน้าต่างที่ 6 บ่วะเนี่ย ต่างที่ 6 อันนี้ก็จะเป็นเบี้ยหมากกระถินนะคะ ปลูกกระถินไว้หลายต้นปีกายเนี่ย หรือผู้ใดอยากได้นะคะ เนี่ย ผู้ใดอยากได้ก็สอบถามเข้ามาเลยค่ะ ขายต่อ บุย อันนี้เป็นต้นบักอือค่ะ เบี้ยบักอือ เบี้ยบักอือสาวซาเพาะไว้ 10 ในค่ะ เพาะไว้ 10 ใน ขึ้นจักในเนี่ย สอง สี่ หก แปด 10 เพาะ 10 ขึ้น 10 นะคะ เป็นในบักอือที่สาวซาปลูกปีกายนี้เนาะ แล้วสาวซาก็เอาในไว้ค่ะ ขึ้นทุกในค่ะ อันนี้เป็นอันฟักแม้วเนาะค่ะเนาะ ฟักแม้วก็เท้าเคียแล้วพี่น้องเอ้ย ส่วนสิได้ลงดินอีก เดือนกว่า 2 เดือนพุ้น พฤษภาพุ้นละค่ะ งามบ่พี่น้อง อันนี้ต้นบักอือ บักอือบ้านเฮาเด้เนี่ย ปีนี้ก็สิได้ขายบักอืออยู่ดอกติ คันเป็นหลายหน่วยอะนะคะ ตาแซ่บแซ่บ ได้กินปีกายเนี่ยนะคะ แซ่บอยู่ อือ แพงพร้อมพุ้นเด้ ไปค่ะ ไปหน้าต่างที่ 7 และ 8 พี่น้อง หน้าต่างที่ 7 <laughs> หน้าต่างที่ 7 นี่สิเป็นอันนี้เนาะค่ะ อันนี้เป็นเบี้ยบักถั่วเด้เนี่ย บักถั่วแหล่นะคะ บักถั่วพุ่ม บักถั่วแหล่ บักถั่วปีบ้านเฮานะคะ มันคือยาวซากลากขึ้นมาจั่งซี้ล่ะบาดเนี่ย โอ้ย แล้วอันนี้ก็เป็นฟักแม้วค่ะ เบิ่งยอดขึ้นสิสุดหน้าต่างแล้วค่ะ ฟักแม้วเนาะค่ะเนาะ นี่ล่ะค่ะ ปลูกไว้ นั่นล่ะพี่น้อง เดี๋ยวมีหน้าต่างที่ 8 <laughs> ไปเบิ่งนำกันค่ะ หน้าต่างที่ 8 ค่ะพี่น้องค่ะ หน้าต่างสุดท้ายนะคะ เป็นดอกไม้ค่ะ มาให้เบิ่งดอกไม้ซื่อๆค่ะ นะคะ จักดอกอิหยังดอกนะคะ ปลูกไว้ซะละ พอได้มีโชคมีลาภ เป็นฟอกอากาศไปนะคะ ฝากไว้นะคะ <laughs> ปลูกผักขอบหน้าต่าง ว่าซั่นบ่พี่น้อง นะคะ เป็นจั่งใดพี่น้อง ผู้ใดเบิ่งมาฮอดนี่แล้วกะ เป็นจั่งใดคะ <laughs> ซุมเจ้าปลูกคือซาซาบ่ ปลูกเบี้ยผักบ่ค่ะ นะคะ ค่ะพี่น้องนะคะ เป็นจั่งใดค่ะ เบิ่งเบี้ยผักไปนำกันแล้วนะคะ ซุมเจ้าเพาะเบี้ยผักไปนะคะ แล้วกัน เดี๋ยวคลิปหน้าซาซาก็สิพายายแยกเบี้ยบักพริกเนาะค่ะเนาะ นะคะ กะจั่งใดก็ฝากติดตามไว้แหน่เด้อพี่น้องเด้อ เป็นกำลังใจให้สาวซาแหน่ค่ะ เฮ็ดคลิปไปเรื่อยๆนะคะ มันก็สิฮอดหน้าร้อนแล้วค่ะ หน้าร้อนแล้วเฮาก็สิลงไปพ้อสวน ไปพ้อสวน เฮาก็สิลงไปอยู่สวนกันพู้นล่ะค่ะนะคะ เดี๋ยวจั่งใดคลิปหน้าสาวซาสิพาเพื่อนๆ ชวนเพื่อนๆมาแยกต้นบักพริกเนาะ แยกให้มันใหญ่ไวนะคะ แล้วก็เดี๋ยวซาซาสิพาเพื่อนๆลงไปเบิ่งสวนค่ะ มันเป็นจั่งใดแล้วเนี่ยค่ะ บ่ได้ลงไปสวนจักเทื่อค่ะพี่น้องค่ะ จั่งใดคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ เป็นกำลังใจให้ซาซาแหน่เด้อ ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับมื้อนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ